สวัสดีครับผมบอลจากแบรนด์ยูล็อกนะครับวันนี้เราจะพามาดูอาการปืนลมลิ้นหักอาการก็จะคือเวลาเรายิง ลิ้นจะไม่มีการออกแต่วันนี้เราพามาซ่อมกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาถอดดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อดูว่าลิ้นหักจริงหรือเปล่า ครับแล้วก็ลองมาขันดูเลย ครับอ่าลิ้นหักนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาถอดชุดลิ้นออกนะครับเราต้องถอดจากด้านหลัง ครับเรามาถอดกันเลย นะครับจะเป็นลิ้นที่ว่ามันหักนะครับผมอันนี้เราจะทำการเปลี่ยนลิ้นใหม่นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็เราก็ต้องมาทำความสะอาดชุดด้านในก่อนเพื่อไล่สิ่งสกปรกออกไปนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นลิ้นอันใหม่ของเรานะครับผมก็จะเป็น อ่าของปืน เอฟ สาม เอฟ ห้าสิบ ของ King ครับเป็นไซส์เดียวกันเราก็จะมาใส่ไปนะครับผม อันนี้ก็จะออกมาด้านหน้าเราดันไปก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยชโลมด้านหลังก็ได้ครับนี่จะเป็นน้ำมัน ครับเมื่อเราหยอดไปแล้วเราก็ใช้นิ้วทาทั่วๆนะครับของกระบอกสูบของเขา อ่าเสร็จแล้วก่อนเราลองนะครับผมผม จะหยอดน้ำมัน เข้าช่อง ถ้าเป็นการชโลมหล่อลื่น แล้วเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผมว่ารอบนี้ลิ้นจะออกไหมเอ่ย อ่าแล้วเราลองมาดูกันนะครับรอบนี้ อ่ารอบนี้ลิ้นออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า ลิ้นทำการออกเป็นที่เรียบร้อยจากตอนแรกอาการคือลิ้นหักลิ้นไม่ออกนะครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนลิ้น อันนี้ก็ใส่ลูกแม็กใช้งานตามปกติได้เลย เรียบร้อยครับผมการซ่อมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครับ